สำหรับใครนะผมที่เข้าตัวรัน Delta ไปแล้วเนี่ยนะครับมันขึ้นข้อความให้อัปเกรดในลักษณะแบบนี้นะครับท่านผู้ชมอย่าไปกดอัปเกรดตรงนี้นะครับทุกคนให้ท่านผู้ชมนะครับผมออกจากแอปมานะครับผมแล้วก็ทำการถอนการติดตั้งตัวเก่าออกไปได้เลยนั่นเองนะครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยนะครับผมมีตัวใหม่มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับก็จะเป็นเวอร์ชันหกแปดสาม นั่นเองนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นี้นะครับไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดนะก็ท่านผู้ชมเข้าลิงก์มานะครับผมเมื่อท่านผู้ชมเข้าเว็บมาแล้วเนี่ยนะครับผมก็ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเจอนี่เลยนะครับ download for Android นะครับทุกคนก็ให้ท่านผู้ชมนะผมทำการกดเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นรอสักครู่หนึ่งมันก็จะมี pop-up เด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกด detail หรือรายละเอียดนะครับทุกคนหลังจากนั้นก็รอมาติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับเมื่อมันติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมกดคลิกเข้าไปนะครับผมแล้วก็กดไปที่ install หรือติดตั้งนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผมท่านผู้ชมก็สามารถกด open เปิดเข้าไปได้เลยนะครับผมเมื่อท่านผู้ชมเข้ามาที่ตัวรันเนี่ยนะครับมันก็จะมีอนุญาตการเข้าถึงไฟล์นะครับท่านผู้ชมสามารถกดอนุญาตไปได้เลยนะครับแล้วก็กดย้อนกลับมาหนึ่งที่ก็ให้ท่านผู้ชมนะผมไปทำการล็อกอินหรือเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับอ่าในตอนนี้นะครับผมผมก็ได้ทำการเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้นะผมจะสังเกตได้ว่าไม่มีข้อความขึ้นให้อัปเกรดแล้วนั่นเองนะครับอ่าโอเคนะครับเดี๋ยวผมจะลองเข้า map ดูนะครับผมว่าตัวรันมันจะสามารถใช้งานได้ตามปกติหรือเปล่านะครับผมอ่าโอเคนะครับทุกคนในตอนนี้ผมก็เข้าในส่วนของตัวรันมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะสังเกตได้ว่าทางตัวรันเนี่ยนะครับผมหน้าต่างสคริปต์หรืออะไรต่างๆ ก็ขึ้นตามปกติแบบนี้เลยนะครับทุกคนแต่ในตอนนี้เนี่ยคือผมไม่ต้องหาคีย์นะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าผมน่าจะหาคีย์ไปแล้วนั่นเองนะทุกคนแต่เดี๋ยวจะรันสคริปต์ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะว่าในส่วนของหน้าต่างสคริปต์จะขึ้นตามปกติหรือเปล่านะครับนี่ผมก็จะรันเป็น speed ละกันนะทุกคนปึ๊บนี่ทุกคนในส่วนของหน้าต่างสคริปต์นะครับผมก็จะขึ้นตามปกติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับแต่สำหรับใครนะผมที่มันต้องหาคีย์นะครับผมผมก็ได้ทำคลิปสอนหาคีย์ไว้ตรงคอมเมนต์ปักหมุดแล้วนั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้นะครับผมเพราะว่าคลิปนั้นก็สอนละเอียดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการสอนหาคีย์นะครับผมการติดตั้งการใช้งานตัวรันอะไรต่างๆนั่นเองนะครับผมเพราะว่าคลิปนั้นก็สอนแบบทุกอย่างเลยนั่นเองนะทุกคนสำหรับใครที่ใช้ไม่เป็นก็สามารถไปดูคลิปนั้นได้นั่นเองนะครับทุกคนแต่ในคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขอตัวลาไปก่อนนะฝากท่านผู้ชมกดไลค์นะครับผมกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้ช่องผมด้วยละกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ